พวกลดหุ่นแบบนี้แหละ
อย่าเพียนสั่นอย่าเพียนสั่นอย่าเพียนสั่น
แต่ก็กินอยู่อีหยังมาให้กินของข้างคอ
กูไม่เห็นความจำเป็นที่เราจะต้องลดหุ่นเลย เนาะ
ไม่มันเพื่อสุขภาพเราไง ถ้าอ้วนเนี่ยยืนทำขนมมันเจ็บ
เจ็บขา
ไหมเจ็บขา
แม่นอยู่ธนาคารก็ปั่นบ่
เพราะว่าน้ำหนักมันลง
เราลงขาหมด
แล้วกับมีเงินเนี่ยซื้อเสื้อผ้าบ่ได้ ไม่ใช่
น่าเห็น body shape ครับเอ้า
แมนไอ้30,000ขอลดราคาอยู่
แอลอยู่ไหนมาเนี่ย อุดรก็มีบ่
มีทั่วประเทศได้ไปมองใดก็ได้ว่า
แม่งเนี่ยกูแม่งรถหุ่นดีว่าแต่ว่าพ่อแม่ง
โอ้ยโอ้มันทลายพุงได้
มีทลายพุง
ไม่กี่พัน
ซื้อกาแฟ1,000ทลายพุง1,700ได้เลย
หน่อยมาเที่ยวหนาใส่สายเดียวเลย
เดี๋ยวไอ้ซื้อมากระแรงตลาดใต้
ซื้อเสียมากระแรงนี่นะคะมาดูมาหา
ความสถานที่นั่น
นั่งกันตัวอะไรกันแล้วความสาวได้ไหมตัว
จับหัววะ
เรารู้แล้ว
ไอ้จับหัววะ
เครื่อง
จะไปบายหัวมันไหลเด็กคนมันลุก
บาปได้น่ะ
บาปได้
มันมาลูกคือเมียเลยลูก
แต่เมียกันยังไม่เคยลูกอยู่
เมียลูก
เฮ้ยลูกตอนนั้นเมียน่ะ เมียลูก โนลูกตอน
เนี่ยตามมุงดิตามมุงดิ
เฮ้ยให้สอนใช้กล้องดิ accessory function อ่ะ
กล้องมันหนา12,000แต่มันใช้ไม่เป็นมันจะถ่ายเฉยสอนมันหน่อย
ใจ
มีจอ
แคนนอน
พี่เปิดออกมามีอันนี้ดูด้วยนะ12,000อ่ะดีมากเลยอ่ะ
มันถ่ายวิดีโอไม่เป็นไหมสอนมันหน่อย
เราคิดว่าสามล้อถูกหวยจะมีเราคนเดียวเราเจอน้อยแล้ววะ
บอเข้ามาตั้งแต่ศึกษาเลย ไม่ได้
ซื้อมาตั้ง5 ปีแล้ว
โอ้ยังมาได้ถ่ายแต่รูปซื้อว่าเห็น
เขาเก่งงูเลยแถวนั้น เก่งงูเลย
แม่ก็แกว่าละแม่ก็แกว่าละ
ไม่ได้กับว่าถ่ายรูปงามสมุนแต่คนเลย
แม่ก็แกว่าดีหรอวะ
สอบมียังก็มีเท่าน้อยเห็นปะ